หยุด เฮ้ยวันนี้เอาเงินมากี่บาท
ยี่สิบ
ไหนดูสิ
ไม่ให้
ลองวัน เฮ้ยมีเหรียญด้วยแกโกหกฉันหรือเปล่า นี่มีเหรียญแกโกหกฉันมาได้ตังค์กินขนมแล้วเว้ย
อิหยังวะ
เราขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ได้ เธอนิสัยไม่ดี
เราขอเล่นด้วยได้ไหม
ไม่ เธอนิสัยไม่ดี เราไม่ให้เธอเล่นด้วย ไปทุกคน
ทำไมเพื่อนไม่ให้เราเล่นด้วยเลย
หรือว่าเราทำตัวไม่ดี
น่าจะใช่
เราไปขอโทษกันไหม
ดี
ไป
แกไปกินหมูกระทะกันไหม
ไป
บ้านใครดีล่ะ
บ้านพอใจดีไหม
พอใจ
เออพอใจพอใจใช่ เพื่อนเพื่อนเรามีอะไรจะบอก
เราขอโทษที่ทำตัวไม่ดี
เราสัญญาเราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ได้ได้ได้แต่ต้องแต่งตัวให้ดีก่อนนะ
ป้าเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักขยะประเภทต่างๆนะ
ไปไปกันเลย
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อย เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น
แยกขยะถูกวิธีดีต่อเราและโลก
รวมทำสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา
ถังสีน้ำเงินคือถังขยะทั่วไป เอาไว้ทิ้งเศษกระดาษถุงพลาสติกและเปลือกลูกอมค่ะ
ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
ถังสีเขียวเป็นขยะเปียก ขยะเปียก เช่น
ก่อนจะเทจะทิ้ง
พืชผัก เปลือกผลไม้ขยะอินทรีย์ค่ะ
คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลย
ถังสีเหลือง คือ ขยะรีไซเคิลสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น แก้ว ขวดกระดาษ
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ
โลหะขวดพลาสติก
เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน
ถังสีแดงคือถังขยะอันตราย
เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัย
ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่น
แยกขยะให้ได้กดไลค์เลย
ถ่านไฟฉายหลอดไฟและแมส
กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย
แยกขยะถูกวิธีดีต่อเราและโลก
ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
เย้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน